พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยคุณคัทลียาแสงสิริรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของกำลังพลที่ปฏิบัติงานภายในกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 และหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกและสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกรวมถึงภาคเอกชนค่ะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 992,500 บาท โดยมอบทุนการศึกษาทั้งหมด 404 ทุนนะคะแบ่งเป็นทุนการศึกษา 2 ประเภทคือทุนทั่วไปและทุนเรียนดีค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษาให้กับครอบครัวของกำลังพล ให้บุตรของกำลังพลได้มีกำลังใจ มีความมุมานะในการที่ศึกษาเล่าเรียนมีความรู้ความสามารถเป็นกำลังสำคัญและอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ